คุณกำลังประสบปัญหาโครงสร้างเสาคานอยู่ใช่หรือไม่ ปัญหาโครงสร้างเสาคานเป็นปัญหาที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะอาคารเก่า หรืออาคารที่ใช้งานหนัก ปัญหาเหล่านี้อาจเกิดจากหลายสาเหตุเช่น การเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ภัยธรรมชาติหรือการออกแบบที่ไม่เหมาะสม เราขอแนะนำวิธีการแก้ปัญหาด้วย การซ่อมรอยร้าวโครงสร้างเสาคานและเสริมกำลังด้วย ซี เอฟ อาร์ พี เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและคุ้มค่า ซี เอฟ อาร์ พี เป็นวัสดุคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงสูงน้ำหนักเบา การเสริมกำลังด้วย ซี เอฟ อาร์ พี ทั้งแบบแผ่นและแบบหุ้ม เหมาะกับการเสริมกำลังคานพื้นเสาผนังและโครงสร้างอื่นๆ แผ่น ซี เอฟ อาร์ พี จะถูกติดตั้งบนผิวหน้าของโครงสร้างโดยใช้กาวอีพ๊อกซี่ วิธีการนี้สามารถเพิ่มความแข็งแรงความทนทาน และความสามารถในการรับน้ำหนักของโครงสร้างได้ การใช้ทั้งสองประเภทควบคู่กันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุดสำหรับอาคารของท่าน และยังช่วยยืดระยะเวลาการใช้งานโครงสร้างได้ไปอีกยาวนาน ต้องการช่างมืออาชีพประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี นึกถึง Vigotext บริการรับติดตั้งระบบกันซึมพื้นอุตสาหกรรม และซ่อมแซมโครงสร้าง